นี่ครูก็จะมีกระดาษสี แล้วครูก็จะตัดให้พอดี กับตรงนี้
ครูครับ
ครับเห็นไหมคะ ตัดกระดาษให้พอดีขอบทั้งสองด้านก่อน นะคะ ดินสอ คัตเตอร์ ไม้บรรทัด กรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษ เชือก นักเรียนจะใช้เชือกปอก็ได้ แต่ต้องเป็นนักเรียนปาดข้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ทากาวที่กระดาษ จะทาที่กระดาษหรือทาที่กล่องก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ครูนี่จะทาที่กล่อง ครูติดก้นกล่องก่อนเลย
เนี่ย ค่ะ
เวลานักเรียนตัดกระดาษนี่ต้องให้พอดีนะคะ แต่ครูจะทาที่กล่องก่อน แล้วค่อยเอากระดาษแปะวางลงไป นะคะ แล้วครูก็เอากระดาษแปะเข้าไป เพราะว่าครูตัดได้พอดีแล้วนะนักเรียน
ครูคะขออย่างนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ถามมากันว่ากล่องแบบไหนที่นักเรียนมีแล้วใช้ได้ไหม จริงๆครูคิดว่ากล่องกระดาษแข็งอ่ะมันใช้ได้หมดแหละ แต่ถ้าใหญ่ๆมาก ถ้าใหญ่มากนักเรียนจะทำลำบาก เพราะมันเยอะ มันจะกว้างเกินแล้วนักเรียนจะทำยาก
เอากล่องใส่ทีวี
กล่องไม่ได้เปิดดูว่าใครถามไง เพราะว่าครูต้องทำตรงนี้อ่ะ นี่ เสร็จแล้วอม นะคะ อ่ะ ด้านตูด
ครูคะก็ไหมคะ
กล่องอะไรนะ
ผ้าห่ม
ขนม
ผ้าห่ม ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าห่มกล่องอะไรอ่ะ กล่องกระดาษป่ะล่ะ มันเป็นกล่องกระดาษไหมอะคะ ถ้ากล่องกระดาษก็ใช้ได้นะ
กล่องกระดาษค่ะ
กล่องกระดาษแข็งหน่อยก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ แต่ครูไม่สะดวกทาที่กระดาษ ครูทาที่กล่องเลย ครูทากาวเสร็จแล้ว แล้วครูก็จะเอากระดาษข้างนี้แปะ นะคะ ครูทำไว้สองด้าน กระดาษโคมมันจะต่างกันนะ
ตะวัน
สีไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วตรงนี้มันเหลือใช่ไหม ยัดเข้าไปข้างในนี้เลย ใครมีกระดาษห่อของขวัญก็ใช้กระดาษห่อของขวัญก็ได้นะคะ กระดาษห่อ
อันนี้ทำส่งวันไหนก็ได้
แต่ต้องรอหน่อยนะ เพราะต้องตัดต่อคลิปให้เรียบร้อยก่อน เสร็จไปแล้วหนึ่งด้าน นะคะทำอีกด้าน
อตม
ถ้ามันเหลือเราพับเข้าไปข้างในนะคะนักเรียน หนึ่ง นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเจาะ ทำหูหิ้ว นะคะ วัดจากสันมา4เซน แล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้ววัดจากปากกล่อง2เซน
โต้ฟังแม่ นี่ค่อยเขียนลง ข้อสองก่อน เดี๋ยวแม่หาคำตอบ สองเหมือนกัน รอเด็ก
นี่นะคะนักเรียน
เขียน
จุดนี้
สวย
วัดจากด้านสัน
ก็เว้น
มา 4จากปากกล่อง มา2เซน
เดี๋ยวครับ
ครูยังไม่ได้เปิดดูเดี๋ยวรอสักครู่ให้ครูสอนเสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยถามกันว่าเราใช้กล่องอะไรได้ไหม4เซน
โอ้แม่มาเวียนหัว
ต่อไปจากปากกล่องมา2เซน นะคะ ทั้งหมด4จุด นะคะ
เสียง
เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาเชือก นะคะ ครูให้เตรียมยาวประมาณ45เซน
หัว เขียนอยู่บนเส้นที่เท่าไหร่ของบรรทัดห้าเส้น
ห้าเส้นที่
อืม
45เซน2เส้น แต่ครูว่ามันสั้นไป เดี๋ยวครูจะเอายา ใส่เข้าไปด้านในนะคะจากด้านบน ลงไปข้างในนะคะ
นั่นแหละ
เข้าไปข้างในนะคะอย่างนี้นะ แล้วนักเรียนก็ขมวด ปมให้มันเป็น
ไม่อันนี้ไม่ตอบข้อนี้ใช่ไหม มันก็จะเหลือ ข้อสามกับข้อไข่
เห็นไหมคะ มาด้านนี้ ต่อไปเรามาทำอีกด้านหนึ่ง เชือกต้อง ทำมายาวเท่ากันนะ ข้างนี้ทำ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ นักเรียนจะตกแต่งกล่อง ด้วยการประดับอะไรก็ได้หรือเอารูปนักเรียนมาติดก็ได้นะคะประดับรอบนี้ก็ได้แล้วแต่ นะคะเสร็จเรียบร้อยกล่องหูหิ้วเห็นไหมคะ ใส่ของได้ นี่ครูเอาใส่ของไป แล้วเราก็หิ้ว <laughs> เรียบร้อย